สุดท้ายแล้วเราจะเป็นคนรักหรือเป็นแค่เพียงขี้ข้า ได้โปรดบอกมา บอกให้รู้อย่างเป็นทางการ จะใช้โคกสับอย่างเดียวใช่ไหมนี่มึงเป็นเมียหรือแม่กูโปรดมองอีกที ว่าคนคนนี้ ไม่ใช่ลูกมึง
บ่นอะไร เมื่อกี้บ่นอะไร
เปล่าแล้วแล้วแล้วไหนบอกว่าจะไปตัดผมไงนิว
ลืมกระเป๋าตังค์ นี่เข้ามาถ้าไม่เข้ามาก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าบ่นอย่างเงี้ย
ก็ ก็โหก็ใช้ตั้งหลายอย่างนิวใช้อย่างกับพี่เป็นลูกเลยอ่ะ
ไม่รู้ล่ะใครดูดนมกูเป็นลูกกูหมดแน่
นมอะไร
นมกล่อง